ก็มา ทำบ้านกันทีครับ ทำตามมากันเลยเลยนะครับ นี่ครับ ทำเป็นแบบนี้นะครับ นี่ขึ้นไปกันเลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านของอาชินะครับกำลังมาดูช่างทำงาน เดี๋ยววันนี้อาชิจะพาขึ้นไปดูนะครับ เสร็จหรือยังลูกใกล้เสร็จหรือยัง
ได้เสร็จแล้วครับ ตามมาก็ดูกันเลยครับ
ตามไปดูข้างบนกันเลยครับ มันจะตกนะครับ นี่ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ
นี่ครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ
นาช่างกำลังทำงานเลยครับ มาป่วนแต่เช้าเลยครับวันนี้
ไปตรงนี้กันเลยนะครับ นี่
ตัวนี้คือห้องน้ำชั้นล่างนะครับผม
นี่ครับ
โอ้โห ยังไม่ได้ติดอะไรเลย
เป็นแบบนี้นะครับ มี
สวยไหม
สวย
ชอบไหม
ก็มีชักโครกด้วยนะครับ
<laughs>
แล้วมีเรือน้ำ
นะ ไหนห้องหนูอยู่ไหน ห้องหนูอยู่ไหน
เราไปตามไปดูห้องมาชิวกันเลยครับ
นะ นี่ก็อีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องอาชิ ยังไม่เสร็จเลยครับ
ทำกันเลย
ยังเข้าไม่ได้นะลูก เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ น้าเต่ากำลังทำอยู่นะ
ก็เลยเหยียบได้อยู่
อ้าว เหยียบได้อยู่ เอาเข้าไปถ้างั้นน่ะ
ปลาเข้าไป
ป๊าป๊าเข้าไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ยังได้แห้งแล้ว
นะ
ถอดรองเท้า มังกรมากวนแต่เช้า
ตามทำงานเลยครับ
นี่นะครับ มากวนก่อนเลยครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ
นะครับ นี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะครับ
นี่ห้องน้ำชั้นบนนะครับกำลังจะติด
ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะครับ
สองคนเลยครับเนี่ย จอมป่วน
แต่ไปตามไปดูห้องใหม่กันเลยค่ะ
ไหนไปดูห้องไหนอีก
เดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับ
ระเบียง ระเบียงออกไปได้ไหมน่ะ
ได้ได้
หนูมีระเบียงด้วยนะหนู
โอ้ เห็นไหม
ตามไปชมห้องอาชีพใหม่กันเลยครับ
คือมีหลายห้องแท้ห้องหนูน่ะ
นี่ไงครับยังไม่เสร็จนะครับ
ไม่ต้องเดินตามเขา
นี่ครับ
อันนี้ก็เดินตามครับครับครับตามเขาเลย
ตามไม่รู้
ครับ
และอันนี้ ตามมาชมกันอันใหม่
ว้ายอันนี้ของยายเต่าเอามาเก็บ
ไหนพาลงข้างหลังบ้านที ข้างหลังเป็นยังไงไปดูที
โอเคครับมามากันเลย
ตามมาชี้ไปดูเลยครับ ไหนฝ้าหนูฝ้าหนูมันเป็นแบบไหนฝ้า
ป้าเป็นแบบนี้นะครับ
นู่นฝ้า
ป้าเป็นแบบ
ห้องหนึ่งครับกำลังจะขึ้นไฟนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับบ้านของน้องอาชิกับมังกรนะครับ น่าจะเป็นห้องโถง ฝ้าใกล้จะเสร็จแล้วครับ ฝ้าก็น่าจะขึ้นวันนี้นะครับช่างฝ้ารอช่างไฟอยู่ครับ ห้องทั้งสองก็กำลังทำห้องใหญ่ครับ
นี่ นี่ครับกำลังทาสีอยู่นะคะนี่ยังไม่ได้ทาสีนะคะ ฮะ
ไหนไปดูหลังบ้านชี้ลงหลังบ้าน
นี่หลังบ้านตรงนี้
นี่ไงหลังบ้านทางนู้นนี่หน้าบ้าน
ตัวมาหลังบ้าน นี่หลังบ้านนะคะ
นี่นะครับหลังบ้านก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ พอแล้วครับเดี๋ยวตกครับยังไม่ได้ใส่ระเบียงเลยครับ
ก็ตรงนี้ก็คือบันไดนะคะ
ครับ ครับก็คือบันไดนะครับบันไดหลังบ้านนะครับ
ตรงไปหลังบ้านนะคะตรงนี้ก็คือเรื่องยังไม่
ตัวนี้ก็คือโรงจอดรถนะครับ
ลงจากรถ
ตอนนี้ยังจอดไม่ได้ครับเพราะว่าของยังเต็มอยู่ครับ น่าปีนแล้วครับ
ตรงนี้คือที่เล่นซ่อนแอบ
<laughs> ที่เล่นซ่อนแอบอะไรล่ะ
คุณครู
ยังไม่เสร็จเลย
คุณครูมาเล่นกัน แต่ไม่บอกคุณครูข้างบน
เอาก็ไปทางหน้าบ้านก็ได้ไปทางหน้าบ้าน
ไม่บอกคุณครูฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ
อืม
จ้า
ไม้น่ะไม้อะไม้ไม้อย่าเล่นไม้ลูกโอ้เดี๋ยวทิ้ง ทิ้งไป
บ๊ายบาย
ไม้น่ะไม้น่ะทิ้งทิ้งเออ
บ๊ายบาย